ก็วันนี้หมอออนนะคะแพทย์หญิงกัญญา อริยวัฒน์กุลจะแชร์นี่ก็คือเป็นเรื่องของเพราะว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะใกล้คลอดแล้วนะคะตอนนี้อายุครรภ์ก็สามสิบเจ็ดสัปดาห์แล้วนะคะแล้วก็กำหนดคลอดอยู่ประมาณอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็เลยมีคนถามเข้ามาต่อเนื่องจากไลฟ์ที่แล้วเพราะว่าไลฟ์ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องโภชนาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ไปแล้วนะคะแล้วก็มีคนอยากรู้เพิ่มเติมต่อว่าอ่ะแล้วใกล้คลอดแล้วเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมนะคะต้องสังเกตอาการยังไงรวมถึงมีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรหรือเปล่านะคะในการที่จะเตรียมตัวก่อนคลอดนะคะ หมอได้ผ่าคลอดนะคะก็แต่บางคนก็คลอดธรรมชาติเนี่ยถามมีคนถามว่าเรื่องของการเตรียมตัวว่าแบบไปคลอดธรรมชาติหรือว่าผ่าคลอดเนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะคะคือถ้าถามโดยหลักการจริงมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าถึงแม้ว่าผ่าคลอดเนี่ยเราทราบกำหนดวันคลอดชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเรามีอาการเตือนอย่างเช่นแบบ มีเจ็บท้องมีมูกเลือดหรือมีน้ำเดินเราก็ต้องไปโรงพยาบาลก่อนอยู่ดีนะคะส่วนในแง่ว่าถ้าคลอดเองตามธรรมชาติเนี่ยเราก็จะรู้กำหนดวันคลอดคร่าวๆอยู่แล้วนะคะจากที่เวลาที่เราไปฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอก็จะมีกำหนดคลอดที่อายุครรภ์ประมาณสี่สิบสัปดาห์นะคะแต่ว่าถ้าเกิด อายุครรภ์ประมาณสักเกินสามสิบเจ็ดสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าถือว่าคลอดครบกำหนดแล้วเหมือนกันนะคะก็คือสามารถเอ่อเอาไปใช้ได้ทั้งก็ตามหลักการแล้วไม่แตกต่างกันที่จะแชร์ในวันนี้นะไม่ว่าจะใครจะคลอดตั้งใจจะคลอดเองหรือว่าจะเป็นผ่าคลอดก็ตามนะคะนะนี้หลักๆที่หมออยากจะแชร์ในวันนี้เนี่ยก็เลยแบ่งเป็นสามเรื่องใหญ่ๆละกันจะได้จำง่ายๆนะคะก็คือมีเรื่องของเตรียมตัวนะคะอันที่สองคือเตรียมเงินนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือเตรียมของเตรียมข้าวของจัดกระเป๋าอะไรเงี้ยไปใช้ที่โรงพยาบาล อันดับแรกมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวกันก่อนนะว่าเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรอย่างนี้บ้างนะคะก็ หลักๆแล้วเนี่ยเตรียมตัวเนี่ยคือเราก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องของการสังเกตอาการที่จะต้องไปโรงพยาบาลนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็จะมีบอกว่าอย่างเช่นถ้ามีมูกเลือดออกทางช่องคลอดนะคะมีเจ็บท้องเริ่มเจ็บถี่ขึ้นหรือมีน้ำเดินออกมาอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องไปโรงพยาบาลทันทีไม่ว่าจะถึงกำหนดคลอดหรือไม่ก็ตามนะคะมีลักษณะการน้ำเดินเนี่ยก็คือมันจะอาจจะคล้ายๆเป็นน้ำใสๆออกมาทางช่องคลอดนะคะบางทีบางคนอาจจะสับสนกับปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะออกมาปริมาณมากนะคะแล้วก็หรือบางคนอาจจะมีการเรื่องของลูกดิ้นน้อยลงไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลก่อนทันทีนะคะคือช่วงช่วงนี้ก็พยายามสังเกตอาการหมอก็ดูตัวเองอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็คือยังไม่มีสัญญาณเหล่านี้นะคะนี้บางคนก็ถามว่าจะต้องเตรียมตัวแบบเออลางานล่วงหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเอ่อโดยส่วนตัวแล้วคือบางคนก็แนะนำว่าเออเตรียมตัว ลาสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนล่วงหน้าก็ดีอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ฉุกละหุกมากจนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอย่างถามว่าอย่างของหมอเองเนี่ยก็ยังขับรถไปทำงานอยู่นะคะยังไม่ได้ลางานก่อนเพราะว่าคือตัวเองคิดว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะคือถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรก็มันก็สามารถเข้าถึงได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ทำงานอะไรอย่างนี้ด้วยเรื่องนึงของการเตรียมตัวก็คือ ในเรื่องของ เอ่อบางคนไม่ทราบว่าเวลาที่เราไปคลอดเนี่ยหรือไม่ว่าจะผ่าคลอดหรือคลอดธรรมชาติอะค่ะเขาจะงดห้ามไม่ให้แต่งหน้านะคะอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าคือห้ามแต่งหน้าเลยเด็ดขาดปัดแก้มอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะรวมถึงว่าเล็บก็ห้ามทำ ยาทาเล็บอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะแม้กระทั่งทาเป็นใสๆเป็นเคลือบๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ คือมันมีเหตุผลก็เนื่องมาจากว่าเอ่อคือเวลาที่คุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยเขาจะดูอาการของเราเนี่ยเขาจะต้อง คือเราไปคลอดเนี่ยเราต้องเรียกว่าอะไรอ่ะคือเหมือนเป็นคนป่วยอย่างหนึ่งนะเวลาที่เขา คุณหมอพยาบาลเขาดูอาการเรื่องเกี่ยวกับความดันชีพจรอะไรเงี้ยเขาจะต้องดูสีหน้าดูอะไรของเราด้วยถ้าเราไปปัดแก้มเนี่ยเราแก้มแดงเนี่ยบางทีมันบอกไม่ได้ชัดเจนว่าเอออาการเราเป็นยังไงนะคะรวมถึงว่าเล็บเนี่ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะวัดออกซิเจนเวลาเขาวัดออกซิเจนที่เป็นเครื่องหนีบอะค่ะเขาจะหนีบที่บริเวณปลายนิ้วนะคะถ้าเราไปทาเล็บหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ค่าที่วัดมันคลาดเคลื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย งดเลยนะคะแต่งหน้ากับทาเล็บนะคะแม้กระทั่งมีมีรุ่นพี่บางคนบอกว่าแค่ทาเป็นแค่เคลือบใสๆก็ไม่ได้นะคะที่แบบเป็นยาบำรุงเล็บอะไรเงี้ยเขาก็ห้ามเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คืองดแต่งหน้าทาเล็บเด็ดขาดนะคะแล้วก็ตัดเล็บให้สะอาดด้วย นี้มาข้อสองกันบ้างนะคะข้อสองเรื่องของเตรียมเงินนะคะก็หรือว่าเตรียมเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเองเพราะว่าเอ่อ ส่วนใหญ่แล้วมันก็แล้วแต่สิทธิการรักษาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าไปคลอดโรงพยาบาลเอกชนโอเคเราก็อาจจะมีแพ็กเกจอะไรอย่างนี้นะคะในราคาว่าคลอดธรรมชาติเท่าไหร่ผ่าคลอดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นรัฐบาลก็ขึ้นอยู่กับว่าสิทธิการรักษาเป็นอะไรนะคะถ้าสิทธิข้าราชการก็มีสิทธิ์เบิกได้อยู่แล้วนะคะถ้านอนห้องพิเศษก็เสียค่าส่วนเกินไปนะคะสิทธิประกันสังคมก็ต้องจ่ายเงินไปเองก่อนแล้วค่อยไปเบิกทีหลังคือส่วนใหญ่แล้วทุกโรงพยาบาลค่ะเขาจะมีประมาณเบื้องต้นอยู่แล้วว่าถ้าคลอดธรรมชาติเท่าไหร่นอนห้องพิเศษอีกบวกขึ้นไปราคาเท่าไหร่นะคะผ่าคลอดเท่าไหร่แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะซึ่งเราเตรียมค่าใช้จ่ายไปเนี่ยเราไม่ใช่แค่เตรียมแค่ค่าคลอดเท่านั้นเราจะต้องเตรียมเผื่อไปด้วยในกรณีที่บางทีแม่หรือว่าลูกเนี่ยเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะอย่างเช่นคุณแม่มีตกเลือดมีแผลติดเชื้อมันจะต้องนอนโรงพยาบาลเพิ่มเติมอีกมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะหรือแม้กระทั่ง เอ่อลูกอาจจะมีภาวะเรื่องของตัวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมันก็จะต้องเอ่อใช้เวลานอนโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเผื่อในส่วนนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าเอ่อมีคนถามมาว่าอย่างค่าใช้จ่ายวันคลอด ถ้าคลอดธรรมชาติไปคลอดโรงพยาบาลรัฐบาลราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ขึ้นบางทีต้องขึ้นอยู่ว่านอนห้องพิเศษด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีหมอก็อาจจะ ตอบให้ไม่ได้ชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะก็คือแนะนำว่าสอบถามกับที่โรงพยาบาลที่เราไป เอ่อจะไปคลอดโดยตรงเลยส่วนใหญ่เขาจะทราบข้อมูลตรงนี้นะคะอย่างของตัวเองเนี่ยถ้าเกิดผ่าคลอดเอ่อเราผ่าคลอดโรงพยาบาลศิริราชนะคะเขาแล้วนอนห้องพิเศษด้วยห้องพิเศษเดี่ยวเนี้ยค่ะเขาก็ประมาณค่าใช้จ่ายที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทอันนี้คือเบื้องต้นเท่านั้นนะคะแต่มันไม่นับรวมว่าภาวะแทรกซ้อนอะไรต่อหลังจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเตรียมเผื่อตรงนี้ไว้ด้วยนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่าย อันสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของ เตรียมของก็คือเตรียมจัดกระเป๋านะคะแล้วก็รวมถึงเตรียมคนไปเฝ้าด้วยถ้าเราอยู่ห้องพิเศษนะคะเพราะว่าห้องพิเศษเนี่ยเออมันแบบเป็นห้องที่เป็น private ส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย เราพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่สามารถเห็นเราได้ตลอดเวลานะคะต้องมีคนเฝ้าเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนเราอย่างเวลาไปเข้าห้องน้ำหรือเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะคะ ก็ในส่วนของการเตรียมของเนี่ยก็หมอก็เอ่อจริงๆหมอมีทำวิดีโอไว้แยกต่างหากนะคะตอนที่จัดกระเป๋าเลยว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะแต่โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่เราก็จะต้องเป็นเตรียมของของแม่นะคะของลูกแล้วก็ของคนเฝ้านะคะหลักๆแล้วนะ ส่วนใหญ่เราก็ขึ้นอยู่แต่ละโรงพยาบาลด้วยบางทีข้อโรงพยาบาลเอกชนอาจจะมีของไอมีแพ็กเกจมีอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ แต่ถ้าอย่างสมมติหมอไปโรงพยาบาลรัฐบาลเงี้ยค่ะโดยทั่วไปเขาก็จะบอกว่าไอ้อย่างคุณแม่เงี้ยตอนอยู่โรงพยาบาลเราก็ใช้ชุดโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะก็จะมีชุดแค่วันกลับนะคะก็ให้ดีก็เป็นชุดที่ใส่สบายๆนะคะเสื้อเปิดให้นมได้นะคะแล้วก็มีเรื่องของเออชุดชั้นในก็ถ้าเปิดให้นมได้ก็ดีนะคะของใช้ส่วนตัวของคุณแม่สบู่แปรงสีฟันยาสีฟันนะคะแล้วก็มีเรื่องของเอ่ออาจจะ อ๋อของคุณแม่จะต้องมีผ้าอนามัยที่เป็นแบบห่วงอะค่ะอันนี้ต้องเอาต้องเตรียมไปเองนะคะเพราะว่าเอาไว้ใช้เรื่องของซับน้ำคาวปลาหลังคลอดนะคะแล้วก็มีเอ่อที่หมอเตรียมไปก็ เอ่อมีพวกลิปมันเครื่องสำอางนิดหน่อยอันนี้เอาไว้เราเอาไว้แต่งหลังคลอดเลยหลังจากที่คลอดเสร็จแล้วไม่ได้ ตอนที่คนมาเยี่ยมหรืออะไรเงี้ยอันนี้แต่งได้นะคะแต่ถ้าเกิดไอตอนที่จะคลอดเนี่ยแต่งไม่ได้นะ อย่างอื่นๆก็ของลูกก็เป็นชุดวันกลับบ้านเหมือนกันนะคะชุด ถุงมือถุงเท้าอะไรก็ต้องเตรียมไปเองหมวกผ้าห่อตัวนะคะของเด็กแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปด้วยพวก baby wipe อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เตรียมเผื่อๆไปด้วยนะคะรวมถึงว่าถ้าเกิด อีกอย่างหนึ่งของเด็กคือต้องติดคาร์ซีทด้วยอย่าลืมนะคะก่อนไปโรงพยาบาลเนี้ยเวลารับลูกกลับบ้านนะคะถ้าเกิดบ้านไหนมีคาร์ซีทเตรียมติดคาร์ซีทไว้เลยนะคะถ้าเดี๋ยวหมอจะเตรียมติดเหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์หรือทำวิดีโอเอ่อสอนวิธีเรื่องของการติดคาร์ซีทสำหรับเด็กแรกเกิดที่ถูกต้องนะคะว่าต้องติดตำแหน่งตรงไหนหันหน้าไปด้านไหนนะคะเดี๋ยวไว้คอยติดตามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอาวิดีโอมาโพสต์ให้นะคะ ท้ายก็คือเป็นส่วนของเอ่อคนที่มาเฝ้าเราละกันเนาะก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าให้เขาด้วยนะคะอย่างของตัวเองเนี่ยก็คือเอ่อคุณพ่อว่าที่คุณพ่อเนี่ยไปเฝ้านะคะก็ต้องเตรียมข้าวของเครื่องใช้ของเขาด้วยนะคะผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวบางที่อาจจะไม่ได้มีให้นะคะหรือบางทีโรงพยาบาลรัฐบาลเราก็ต้องเตรียมไปเองแล้วก็พวกอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็พวกเอ่อสมัยนี้เรามีโซเชียลใช่ไหมเราก็ต้องมีพวกกล้องอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเอ่อกล้องสมาร์ทโฟนหรือกล้องวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เตรียมไปให้พร้อมเลยเนาะที่ชาร์จด้วยก็อย่าลืมอะไรเงี้ยที่ที่ตัวเองเตรียมนะคะ